นะครับที่จะต้องการเงินเข้าประเทศ ก็เลยเปิดให้ฟรีวีซ่า นักท่องเที่ยวจีนสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเย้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  ดีไหมชอบไหมครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดคุณฟังผมแต่เมื่อคืนนะครับ มีคนโม้ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยเยอะสิบล้านคนแล้วอะไรเงี้ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่า มันเป็นเพียงแค่ คำพูดปลอบใจตัวเอง ก็ผมบอกแล้วว่าตัวเลขที่คุณนับกันน่ะคุณไปนับที่ไหนล่ะนับตามตะเข็บชายแดนที่ คนไทยไปมาหาสู่แต่ว่าเดินเข้าเดินออกก็นับหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เยอะเลยครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ นักท่องเที่ยวไม่ได้มาประเทศไทย นะครับนะนักท่องเที่ยวไม่ได้มาประเทศไทยเพราะไม่ใช่เพราะว่ามันต้องขอวีซ่า นะ ไม่เกี่ยวเลยนะประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดอันดับประเทศที่น่าท่องเที่ยวระดับต้นๆของโลกนะ แต่การที่เขาไม่มาเที่ยวเพราะว่าเศรษฐกิจโลกครับ นะตอนนี้โลกมันกำลังเข้าสู่ภาวะ recession นะครับหรือโลกเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย มันไม่ได้เกี่ยวเลยกับวีซ่า สมัยก่อนก็ขอวีซ่าทำไมนักท่องเที่ยวเต็มบ้านเต็มเมือง ก็เพราะเศรษฐกิจมันดี เพราะมาเที่ยวแล้วมันสนุก มันไม่เกี่ยวกับฟรีไม่ฟรีวีซ่า นะครับชาวจีนมีพันสี่ร้อยล้านคนนะ นะคุณต้องการเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็มหาศาลแล้ว ดังนั้นคนเหล่านี้ผมเชื่อว่าถ้าเขามีศักยภาพเขาขอวีซ่าไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่คุณฟรีวีซ่าเนี่ยให้กับประเทศที่มีคนตั้งพันสี่ร้อยล้านคนเนี่ยนั่นหมายความว่าใครก็ได้นะที่จะเดินทางเข้ามาฟอกเงินในประเทศนี้ นะครับประเทศเราจะกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยปัญหาสารพัด นะทำไมไม่สกรีนคนเข้าล่ะครับทำไมวันนี้หิวเงินจีนมากจนถึงขนาดว่า จะต้องทำยังไงได้คนจีนมาเที่ยวประเทศไทย ไอ้มาเที่ยวผมไม่ว่ากลัวแม่งมาสร้างปัญหาดิครับ คนจีนที่จะมาประเทศไทยนะ ที่จะหนี มาฟอกเงิน มาตั้งแก๊งมาเฟียในประเทศไทยก็มาแห่กันมาเลยรอบนี้ ไม่ต้องมีวีซ่าด้วย ไม่ต้องขอด้วย นะไปคิดใหม่นะ ผมฟังแล้วเออแม่งทำไมว่าคนเรานี่แม่ง คนที่เป็นระดับนักบริหารเนี่ยทำไมคุณฉลาดแต่คุณไม่เฉลียวบ้างเลยแล้วไงวะ ถ้าอย่างฟรีวีซ่าชาวสิงคโปร์นี่กูฟรีแล้วสิงคโปร์อยากเดินเข้าออกเดินเข้ามาเลย ใช่ไหมเพราะคนสิงคโปร์มันไม่มีมาเฟีย ฟรีวีซ่าประเทศญี่ปุ่นฟรีไปเลย ใช่ไหมครับ แต่ฟรีวีซ่าประเทศจีนผมว่าต้องคิดใหม่แล้วนะ อย่าอยากได้จนกระทั่งว่ามองข้ามปัญหาสารพัดที่จะเข้ามา ประเทศเรานี่นะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราปรับปรุงเรื่องความปลอดภัย กำจัด ธุรกิจผิดกฎหมายอาชญากรรมยาเสพติดและการหลอกลวงนะผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวจีนหนึ่งร้อยล้านคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก ที่เขาจะมาเที่ยวประเทศไทยแต่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาจะมาเพราะว่าฟรีวีซ่า กูเลยเหนื่อยใจนี่แค่เริ่มต้นกูก็มองเห็นแววหายนะแล้ว เออนะเหมือนกับอะไร ไอ้คุณเชื่อว่าไปประเทศมาอื่นเนี่ยไอ้รถเข็นเนี่ย ยังต้องเสียตังค์เลยนะ เออ ประเทศเรานี่นะ แม่งทุกอย่างแค่จะฟรีหมด ไปบางประเทศนี่นะคุณจะไปเอารถเข็นคุณต้องเอาเหรียญไปหยอดนะครับ แล้วคุณก็ทิ้ง นะครับคุณแล้วคุณก็ทิ้งไปเลยใครเอารถเข็นไปคืนก็ได้เงิน เพราะเขาไม่มีการจ้างเงินจ้างงาน ดังนั้นเขาใครก็แล้วแต่ที่ไปเข็นรถแล้วเอาไปเก็บที่มันก็ตั้งเหรียญคืนมาให้ แล้วนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยกระเป๋าพลุงพลังเนี่ยเขาต้องการจะเข็นจากที่ที่นี่เขาก็หยอดเหรียญแล้วก็ดึงรถเข็นเข็นกระเป๋าไว้ก็ทิ้งไว้ที่นู่นเลย หรือว่าถ้าเกิดเขามีน้ำใจที่เอาแกะไปเสียบตรงจุดนะมันก็จะได้ตังค์คืน แต่บ้านเรานี่ไม่มี นะครับนะ เออนะวันนี้นะครับปัญหาหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนไม่มาประเทศไทยเพราะหนึ่งเรื่องความ ไม่ปลอดภัย เป็นเพศพาไปต้มตุ๋นโดยใครก็โดยจีนนั่นแหละ ต้มกันเอง นะวันนี้มีแก๊งมาเฟียจีนในประเทศเราเยอะมากครับที่ทำมาหาแดกกับนักท่องเที่ยวจีน เอารัดเอาเปรียบคนจีน โดยความร่วมมือของข้าราชการไทย นะ นี่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ารัฐบาลนี้แค่เริ่มต้นคุณก็ตีโจทย์ปัญหาผิดแล้ว นะวันนี้นะประเทศจีนกำลังเร่งกวาดล้างการทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นมันก็มีนักท่องไอ้นักคนจีนหลายคนที่พยายามที่จะหนีออกจากประเทศจีน ดังนั้นถ้าไทยฟรีวีซ่านะ กูว่าจีนเต็มประเทศในรอบนี้ นะ อยากให้ทบทวนนะครับรู้สึกว่าหนึ่งตุลานี้แล้วนะครับ โอ้ยกูละกลุ้มใจ เราเตรียมพร้อมเรื่องที่จะจัดการกับมาเฟียจีน นะนะครับนะ วันนี้นะครับ เราต้องปรับปรุงภายในประเทศเป็นการใหญ่ เพื่อจะเตรียมพร้อมเดินทางรับน้องนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ และเป็นนักท่องเที่ยวประเภทคุณภาพ นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับถ้าประเทศเราน่าเที่ยวนะครับทำไมครับเราไปเที่ยวยุโรปขอวีซ่ายุโรปยากจะตายหายังไปกันได้ แล้วคนที่ไปเที่ยวยุโรปส่วนใหญ่มีตังค์ เห็นไหมขนาดว่าขอวีซ่ายากๆแล้วแพงด้วยนะไอ้อะไรจงเก้นวีซ่า นี่ยิ่งแพงใช่ไหมที่ไปได้หลายประเทศแต่คนไทยก็ยังแห่ไปขอนะครับ แล้วคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่มีตังค์ด้วย ถ้าลองฟรีวีซ่าเนี่ยกูว่าไทยมันหนีเข้ายุโรปบานเลย นะ เออรู้สึกผิดหวังนะกับนโยบายของรัฐบาลที่จะฟรีวีซ่าให้ประเทศจีน แล้วผมเชื่อประเทศจีนนะครับ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกถ้าเกิดว่าเราจะ สกรีนในการให้นักท่องเที่ยวจีนจะมาประเทศไทยต้องขอวีซ่าแล้วผมเชื่อรัฐบาลจีนก็ส่งเสริมด้วยนะเขาไม่ได้ปิดกั้นหรอกครับถ้าเขาอยากจะช่วยประเทศไทยเขาก็พยายามส่งเสริม นะ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยว่าน่าเที่ยวยังไงคนจีนก็มาเที่ยว นะครับนะแต่ไม่ใช่ว่าการฟรีวีซ่าแล้วทำให้นักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้น ผมกลัวจะได้แต่จีนเทาดิ เออ เออตอนนี้เราปัญหาหนึ่งนะที่ประเทศจีนนะค่อนข้างไม่พอใจกับเรานะ นะครับนั่นก็คือ สนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกที่เราไปเซ็นเข้าร่วมกับเขานั่นแหละครับเพราะสนธิสัญญาตัวนี้นะชัดเจนว่าต้องการต่อต้านอิทธิพลของจีน อันนี้แหละต่างหากที่ทำให้รัฐบาลจีนไม่ส่งเสริมให้คนจีนมาเที่ยวประเทศไทย เขามองไทยเป็นศัตรูเขาไม่ได้มองไทยว่ามีนโยบายที่เป็นมิตร เขามองว่าไทยฝักใฝ่ นาโต้ นะ อืม ดังนั้นก็ต้องสร้างความพันธภาพที่ดี คือ หลายคนอาจจะไม่ชอบคนจีน ผมก็เคยไม่ชอบคนจีน แต่วันหนึ่งผมได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับคนจีน ความรู้สึกผมก็เปลี่ยน คนจีนในเมืองไทยหลายๆคนที่ผมรู้จักแม่งกับจีนเทาดีๆนี่เอง ทำแต่เรื่องเหี้ยๆ แต่คนจีนดีๆเยอะ แล้วพอเราไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าคนพวกนี้แหละคือความหวัง ที่เขาต้องการทำธุรกิจกับเราอย่างตรงไปตรงมา แล้วมีนักธุรกิจจีนมากมายในบ้านเราเนี่ยคุยเรื่องจีนใน TikTok มันจะอันตรายเปล่าวะ จะโดนบล็อกไหมเอาเพื่อนๆใน TikTok ย้าย ย้ายมา YouTube นะเดี๋ยวเขาจะบล็อกผมอีกผมไม่อยากโดนแบน นะครับนะขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ TikTok นะครับกดติดตามไว้นะเพื่อจะได้รู้ว่าผมไลฟ์ตอนไหนแล้วครับ หลังจากนั้นพอทราบแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ มีช่องทางอื่นด้วยนะครับ TikTok อาจจะ sensitive มากเรื่องคำพูดถ้อยคำโดยเฉพาะการพูดถึงประเทศจีนเนี่ยอาจจะผิดกฎคุมชุมชนนะครับทำให้ผมถูกแบนเนี่ยผมเพิ่งจะพ้นโทษแบนได้ไม่กี่วันครับนะเอานะครับฝากพี่น้องทาง TikTok นะครับ move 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 man move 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 เอาผมจะรอคุณนะ นะครับ search หาอะไรมาร์คพิทบู M A R K P I T B U L L นะครับย้ายบ้านด่วนนะครับเพราะคุยเรื่องนี้อันตรายครับเพราะว่าจีนเขาไม่ชอบไปใครไปโจมตีประเทศเขา ผมไม่ได้โจมตีนะบางทีการพูดค่อยค่อยคำไอ้ robot เอ ไอ เนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าเรากำลังพูดในมุมดีมุมร้ายมันเห็นมีคำพูดบางครั้งที่ไปตรงกับฐานข้อมูลก็อาจจะบล็อกผมเลยนะ อันนั้นถ้าใครอยากฟัง ย้ายเลยครับขอบคุณครับขออนุญาตปิด TikTok กันนะครับ อ่ะมาอยู่ตรงนี้ดีกว่ากูละเสียวเลยกับไอ้ติ๊กต๊อกเนี่ยแม่ง <laughs> โดนบล็อกจนหลอน นะตอนนี้คนติดตามเกือบสองแสนละถ้าปิวอีกโอ้โหแม่งกว่าจะได้ คนติดตามแต่ละคนแต่ละคนนี่แม่งโคตรยากเลยครับ ไปโดนปิวนี่โอ้โหนะ นะก็เสียดายเหมือนกันนะ กว่าจะครบคนครบพันนี่ไลฟ์ได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะดังนั้นก็ระมัดระวังหน่อยดีกว่าทาง TikTok อ้าวเมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ พูดถึงเรื่องครับโอเคสนธิสัญญานาโต้นะครับไอ้สนธิสัญญานาโต้สองหรือว่าอินโดแปซิฟิกยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยครับมันมีเป้าหมายในการต่อต้านจีนรัฐบาลจีนมองเรานะครับ ในแง่ลบ ว่าเราเนี่ยฝักใฝ่ แล้วยิ่งล่าสุดนี้ครับมีโดรนนะครับ โดรนนะไม่รู้บินไปจากตรงไหนนะครับ เข้าไปถล่ม นะครับพม่า โดรนที่บินจากชนกลุ่มน้อย เข้าไปถล่มพม่า ผมถามที่ว่าชนกลุ่มน้อยนะทางด้านจังหวัดอะไรนะแม่ฮ่องสอนใช่ไหม แล้วก็ทาง จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ชายแดนมันติดอยู่กับประเทศอะไร ชนกลุ่มน้อยนี้นะ อยู่ติดระหว่างพม่า ระหว่างกลางไทยกับพม่าเนี่ย คุณคิดว่าโดรนเหล่านี้มันจะส่งผ่านไปยังชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ได้ช่องทางไหน นะครับ ระวังนะครับจีนจะส่งขีปนาวุธมาให้แดก ทำอะไรให้มันนั้นหน่อย อย่าไปอิงนักอเมริกาเราไม่ต้องการที่จะให้ประเทศเราเป็นทางผ่านในการขนส่งอาวุธ นะครับวันนี้มีข่าวนะว่ามีจีนนะครับ ไอ้มี ทางพม่านะครับ นะมีพม่าเขาหนุนจีนอยู่ไอ้จีนก็หนุนพม่าอยู่ด้วยแล้วมีโดรนที่ขึ้นจากทางฝั่งชายแดนเนี่ย เข้าไปถล่มพม่าเนี่ย คุณคิดว่าโดรนเหล่านี้จะลำเลียง ผมไม่เชื่อว่าชนกลุ่มน้อยจะสร้างโดรนเองนะ แต่ผมเชื่อว่าโดรนเหล่านี้มีใครส่งไปให้ ถ้าจะส่งไปให้จะส่งไปทางไหน ทิ้งลงจากอากาศได้ไง ก็ต้องขนผ่านช่องทางไหนที่ผมมองดูว่ากูว่าแม่งใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านแน่เลย ระวังจะไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านไม่จำเป็น นะครับเรื่องภายในก็อย่าไปเสือก ให้เขาแก้กันเองปัญหาในประเทศเราก็เยอะพออยู่แล้วอย่าเอาไฟเข้าบ้าน เออนะครับ วันนี้จีนนะเขามองเราในสายตาที่ลบมาก ผมคุยกับเพื่อนชาวจีนนี่เขาก็มีความประสงค์ที่อยากทำธุรกิจกับประเทศไทย อย่างตรงไปตรงมาแต่เขาก็ต้องฟังนโยบายจากรัฐบาลจีนด้วย นะถ้าเกิดว่ารัฐบาลจีนมีกระแสอะไรที่ไม่พอใจไทยเนี่ยมันกระทบ ถึงการค้าขายครับ เออ นะครับ อ่าก็ อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจ ว่าวันนี้นะครับปัญหาที่คนจีนไม่ได้มาเที่ยวไทยไม่ได้เกิดจากวีซ่าแน่นอน แต่เกิดจากปัญหาภายในเรานโยบายรัฐบาล นะครับ วันนี้นะครับรัฐบาลจีนนะครับก็ยัง หวังว่าจะให้ประเทศไทย มีนโยบายที่เป็นมิตร นะครับ ไม่ใช่มีนโยบายที่ต่อต้านจีนนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าในยุค นายดอนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ย นโยบายจะค่อนข้างจะอิง อิงอเมริกา เพราะคุณดอนก็เป็นเคยเป็นทูตอเมริกา เขามีความสัมพันธ์ทางอเมริกามากกว่าทางจีน นะครับนะ อันนี้ก็ต้องไปฟัง ไปดูค้นดูก็จะรู้นะครับดังนั้นจีนเองก็ พูดเสมอนะว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยบอกเลยว่า จีนกับไทยนี่มีความใกล้ชิดทางสายเลือดมากที่สุดนะ คนจีนไม่เคยมองไทยเป็นศัตรูแต่ว่ามองประเทศไทยเป็นญาติ นะเพราะว่ามีคนจีนมาร่ำรวยอยู่ในประเทศไทยเยอะมาก แล้วคนจีนเหล่านี้นะก็ยังเดินทางกลับไปพัฒนา ช่วยพัฒนาประเทศจีนด้วย นะครับบางทีก็กลับไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องก็เอาสิ่งของข้าวของไปฝากส่งเงินส่งทองไปช่วยเหลือนะครับในช่วงช่วงที่ประเทศจีนยากจนนี่ครับพี่น้องคนจีนในประเทศจีนนี่ครับก็ได้ญาติพี่น้องจากประเทศไทยนะ ส่งเงินไปช่วยเหลือนะครับ ดังนั้นก็นึกว่ารัฐบาลจีนจึงมองเราเนี่ยว่าเป็นญาติ ไม่เคยมองเราเป็นศัตรูนะครับ แต่โอเคนะคนจีนเก่งเรื่องการค้า ก็อาจจะค้าขายเก่งเราก็เลยมองว่าเขาเนี่ยมาเอาเปรียบเรา แต่ผมก็มองว่าถ้าไม่มีสินค้าจากประเทศจีนมาช่วยเนี่ยค่าครองชีพเราจะสูงปรี๊ด ถ้าเราต้องผลิตเองใช้เองทุกอย่างเราไม่ไหวบางอย่างเราซื้อมันถูกกว่าเราจะผลิตทำไมใช่ไหม นั้นต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลย วันนี้นะครับ ในประเทศจีนเนี่ยกวาดล้างอย่างหนัก นะครับแล้วก็ไปบีบประเทศบริวาร ให้ช่วยกวาดล้าง แต่ก็บีบไทยไม่ได้เพราะไทยไม่ได้มีนโยบายที่จะเอื้อเขาแต่ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศจีนเขาช่วยกันกวาดล้างจีนเทา วันนี้จีนเทาก็แตกมาไหนมาไทย นะวันนี้ที่จีนเทาเข้ามาไทยได้เพราะประเทศ จีนแล้วก็ประเทศบริวาร กวาดล้างธุรกิจพวกนี้เพราะประเทศจีนต้องการสร้างชาติโดยการค้าขายไม่ได้การสร้างชาติโดยการ ตั้งแก๊งมาเฟีย นะ ดังนั้นผมอยากให้รัฐบาลทบทวนเลยนะครับเรื่องของการเปิดวีซ่าฟรีเนี่ยวันนี้นะชาวจีนที่อยู่ในลาวในกัมพูชา หรือในประเทศในเวียดนามก็จะทะลักเข้าไทยเลย ไม่ได้มาจากจีนนะ เพราะพวกนี้ถือวีซ่าจีนอยู่แล้วนี่ ถ้าเกิดไทยเปิดให้เข้าได้เลยก็มาเลยครับตีตั๋วจากเวียดนามตีตั๋วจากกัมพูชาไม่จำเป็นต้องตีตั๋วมาจากจีนก็มาได้นะเพราะถือวีซ่าจีนเข้าได้เลยนี่ ดังนั้นคนที่จะมาก็คือใครครับก็คือพวกจีนเทาที่ถูกไล่ไปที่อื่นประเทศเราจะกลายเป็นศูนย์รวมไทยจีนไอ้ศูนย์รวมจีนเทา คนที่ได้ประโยชน์สูงที่สุด ก็คือข้าราชการไทยไงเก็บส่วยกันเพลินเลยเมืองตอนนี้ เออ นะ ผมเลยอยากจะให้ พวกเราช่วยกันส่งเสียงหน่อยในเรื่องนี้นะ เออ แล้วผมเชื่อเลยว่าข้าราชการไทยแม่งชอบ เพราะไอ้จีนเทานี้มันรู้แล้ว ประเทศไทยเนี่ย ข้าราชการมันซื้อได้ มันก็จะจ่ายส่วย นะครับข้าราชการไทยก็จะรับส่วยกันเพลินเลย นะแต่คนไทยไม่ได้อะไรเลยนอกจากเอาปัญหาเข้าประเทศ เออ วันนี้ปัญหาปัญหาในประเทศเราก็มากพอแล้ว นะครับ แล้วก็ คนไทยก็เป็นนอมินีให้ชาวจีนในวันนี้ก็เยอะพอแล้ว แก๊งมาเฟียจีนในประเทศก็เยอะมากแล้วตอนนี้ เออ ดังนั้นอย่าเอาปัญหามาเพิ่มเลยครับ วันนี้นะปัญหาเรามันรุมมากอย่าเอาปัญหามาสับเลยเพราะคนไทยจะรับไม่ไหวอยู่แล้ว นะครับคุณต้องไปเร่งกวาดล้างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก่อน ทำประเทศให้มันน่าอยู่เชื่อว่าคนจีนมาแน่ถึงให้มีวีซ่าก็ต้องมาเพราะประเทศไทยมันน่าอยู่น่าเที่ยว อาหารการกินวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมมันใกล้เคียงกัน และที่มันประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เที่ยวได้ทั้งปี นะครับ คุณดูดิประเทศเราเนี่ยมันเที่ยวได้ทั้งปี เรามีสามฤดูกาล หนาวก็ไม่หนาวเกิน นะครับร้อนอาจจะตับแลบแต่ก็ ไม่ถึงขนาดที่จะ ทนกันไม่หวาดไม่ไหว นะครับเราเป็นอุณหภูมิแบบกลางๆครับร้อนชื้น อาจจะเหนอะหนะเหนียวตัวบ้างแต่ว่ามันก็ดีกว่าประเทศหนาวที่คุณไปเที่ยวประเทศหนาวนะคุณอยู่แค่ไม่กี่วันคุณก็เบื่อแล้วไปไหนมาไหนลำบากหนาวอย่าเยือก จะกินจะนอนจะเดินจะเข้าห้องน้ำโอ้ยช่วงหนาวหนาวนี่ มันลำบากจริงๆครับ นะ การแต่งกายก็วุ่นวายด้วยในช่วงหน้าหนาว หน้าร้อนเนี่ยแบบผมเนี่ยใส่เสื้อกล้าม ก็อยู่ได้ นะดังนั้นประเทศเราเนี่ยนะเราเที่ยวได้ทั้งปีครับ หน้าร้อนก็มี ภูเขาน้ำตกทะเล หน้าหนาวก็มีภูเขามีทะเลน้ำตก ใช่ไหมหน้าฝนก็เช่นเดียวกันครับ อุณหภูมิประเทศเราเนี่ยไม่ว่าจะร้อนฝนหนาวเนี่ยเราเที่ยวได้ ทั้งปีเลยนะ ได้อารมณ์คนละอารมณ์นะแต่บางประเทศเนี่ยเที่ยวได้อารมณ์เดียวนะ เออ นะครับเราอาจจะอยู่กรุงเทพเบื่อขับไปรถไปเขาใหญ่ก็ได้อารมณ์หนึ่งละ นะครับคุณขับรถลงไปพัทยาก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง เห็นไหม แค่ระยะทางแค่ชั่วโมงกว่าๆ แต่คุณรู้ไหมว่าประเทศมาเล ประเทศ สิงคโปร์เนี่ยเขามีฤดูกาลเดียว ใช่ป่ะ เขามีฤดูกาลเดียวนะ เขาอยู่ให้ตรงนั้นแหละของเรานี่ขึ้นเหนือก็ได้อารมณ์หนึ่งลงใต้ก็ได้อารมณ์หนึ่งอยู่กลางก็ได้อารมณ์หนึ่งไปอีสานก็ได้อารมณ์หนึ่ง ลงตะวันออกก็ได้อารมณ์หนึ่งไปตะวันตกก็ได้อารมณ์เห็นไหมว่าประเทศเรานี่มันเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลยแต่ประเทศเขามันมีฤดูกาลเดียว อาจจะฝนบ้าง นะครับ มีฝนบ้าง นะครับฤดูหน้าประเทศเขาในหน้าหนาวยังไม่ค่อยมีหรอก เออนะ วันนี้เราต้องแก้ปัญหา มาเฟียจีนในประเทศไทย การหลอกลวงคนจีน นะครับโดยการร่วมมือของข้าราชการที่มีการไปเช่าที่นะครับทำเป็นแหล่งในการดูดซับคนจีน ทัวร์เถื่อนทัวร์ผีที่พาลูกค้าคนจีนไปรีดไถ ไปกินอาหาร ในร้านคนจีนที่มาเปิดไว้ นะครับก็ไม่ได้กินอาหารไทยเราก็เป็นร้านของคนจีนที่มาเปิดทิ้งไว้ โรงแรมก็ของคนจีนที่มาซื้อไว้ พาไปซื้อพระเครื่องก็เป็นพระเครื่องที่ พระแม่งก็เหี้ยนะไปให้ คนจีนเช่าแผงขายมา และไอ้ทัวร์แม่งก็พานักท่องเที่ยวจีนสายมู ไปเช่าพระที่วัดไทย แต่ก็พาไปโซนของคนจีนอีกเอาไปจิ้มหาครับไม่ต้องปลูกเสกเลย วันนี้นะคุณรู้ว่าประเทศเราเนี่ยแม่ง แค่แก้ปัญหาแท็กซี่จราจร นะครับมาเฟียคิวรถ นะครับ ผมว่าแม่งก็น่าเที่ยวแล้ว นะกำจัดไอ้พวกธุรกิจผิดกฎหมายพวกทัวร์นอมินี นะพวกต้มตุ๋นหลอกลวงชาวจีนดูแลคุ้มครองชาวจีนนะครับอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของชาวจีนนะ นะผมเคยคุยกับ เจ้าหน้าที่นะ โซนบางโซนเนี่ยครับ อย่างโซนพม่า โซนชาวจีนเนี่ยตำรวจไทยไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่ง ผิดนะครับ ต้องเข้าไปยุ่ง จะไปปล่อยเขาดูแลกันเองไม่ได้มันจะกลายเป็นชุมชนใหญ่แล้ววันหลังคุณจะเข้าไปทลายไม่ได้แล้วนะ เออวันนี้คุณดูนะถ้าชุมชนต่างชาติตรงไหนที่มันเข้มแข็งนี่คุณจะเข้าไปกวาดล้างยังไง คุณจะเข้าไปสืบคดียังไง อย่าปล่อยให้เขตใดเขตหนึ่งกลายเป็นเขตอิทธิพลของชาติใดชาติหนึ่งอย่างเหมือนที่สมุทรสาคร เขตชุมชนพม่าเจ้าหน้าที่ไทยไม่กล้าเข้า เขตบางเขตวันนี้ชาวจีนกำลังจะยึดครองแล้วเป็นจีนเทาด้วย มีเจ้าหน้าที่คุ้มครองอย่างไรคุณจะไปปราบปรามได้ไงการทำสิ่งผิดกฎหมายในนั้นเนี่ย เออ นะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เกิดชุมชนแบบนี้ขึ้นมามันจะกวาดล้างอย่างแบบมันจะแก้ปัญหาไม่ได้กลายเป็นปัญหาหมักหมม ต้องรีบวันนี้นะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เก็บสวยเนี่ยต้องรีบจัดการ เออ นะไม่ใช่มีความสุขกับการเก็บสวยครับ กูแล้วแม่งหนักใจกับประเทศนี้เหลือเกิน ลำพังแค่ไทยเทานี่แม่งก็แย่พอแล้ว มีแก๊งมาเฟียข้ามชาตินี่โอ้โห ตำรวจเราไม่ได้เก่งกาจที่จะปราบปรามพวกนี้ได้ครับอย่าไปเอาอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาอีกเลยนะ วันนี้นะในประเทศเราเนี่ยครับหลายหลายชาติมายึดเป็นโซนๆหมดแล้วนะ และในโซนพื้นที่เหล่านี้เนี่ยพวกเราไปเอาคืนยากมาก นะครับ คนไทยก็ไม่เข้าไปอยู่ ท้ายสุดก็จะขยายตัวขยายตัวกลายเป็น ดินแดนในการยึดครองของต่างชาตินะ คนไทยจะเข้าไปสู่ในกลุ่มนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้าไปก็จะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของคนแต่ละชาติที่มาตั้งแก๊งมาเฟียในประเทศไทย เออ นะวันนี้นโยบายตรงนี้รีบแก้ไขเลยครับ และคุณจะได้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาโดยที่ไม่ต้องฟรีวีซ่าด้วย